ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้าน ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ ประเทศไทยเทศลาวเทศนอกที่ไหนก็ดูได้นะคะ แม่อองขอสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้แม่อองจะมีเมนู ผัดพริกแกงปลาบึกผัดพริกแกงนะคะ ผัดกระชายนะคะ นี่ เมนูนี้แม่อองก็อยากกินมานานแล้วนะคะ พอดีแม่อองมีปลาบึกเนาะ ที่เราซื้อมาก็ น่าอร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าไปเจอ มา เดี๋ยวไม่พูดยาวนะคะ เดี๋ยวแม่อองจะให้ดูนะคะ แม่อองก็มี ไข่ปลาค่ะ ไข่ปลา เขาเรียกปลาตะเพียนปลากระพงนะคะปลาตะพงหางแดง เขามีไข่ก็ควักออกมา เสร็จแล้วนี่ก็ปลาบึกนะคะ แม่อองก็ล้างสะอาดทำความสะอาดเสร็จแล้วทำเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็พริกแกงแม่อองโขลกเสร็จแล้วนะคะ โขลกเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่กะปิ ใส่พริกแกงธรรมดาเรานี่แหละค่ะ ใส่กะปิแต่วันนี้แม่อองใส่ขมิ้นนะคะ จะผัดไป เน้นไปทางใต้นะคะ แล้วก็มีกะเพรานะคะ แล้วก็มี พริกหยวกหั่นแดงพริกหยวกแดงหั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด แล้วก็กระชายหั่นแล้วนะคะ ค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะทำการผัดเลยนะคะแม่อองไม่กินเผ็ดก็ใส่พริกแค่นี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเผ็ด กินเผ็ดได้ก็ใส่เผ็ดได้นะคะ แม่อองแก่แล้วก็กินไม่เผ็ดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะ เราติดแก๊สกันเลยนะคะ อ้าว แก๊สแม่อองเป็นอะไรจะเบี้ยวแล้วมั้ง ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดก็ใส่ลูกโดดได้นะคะ แต่แม่อองไม่กินเผ็ดนะคะ จะไม่ใส่ลูกโดดนะคะ วันนี้ไม่กินเผ็ดค่ะ จ้ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่า ปลาของเราก็มันอยู่แล้ว เราจะใส่น้ำไม่เน้นน้ำมันนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะผัดให้หอมเลยนะคะ หลังจากเราผัด หอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ หอมมากนะคะ เครื่องแกงเรา เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ แม่อองก็ มี ค่ะ ประจำในครัวแม่อองนะคะใบบุญค่ะ ใส่ลงไปเลยแม่อองวันนี้มี ไม่เยอะนะคะ ประมาณครึ่งช้อน แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาแม่อองก็กะเอานะคะ อย่าทำเค็มนะคะผงนัวค่ะ ถ้าทำเค็มแล้วมันแก้ไม่ได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ผัดค่ะ แม่อองมีไข่ปลานะคะ ไข่ปลานี่เขาก็จะ ต้องเอาเดี๋ยวแม่อองเติมน้ำหน่อยนะคะเพราะว่าไข่ปลานี่เขาอยากจะสุกยากนะคะ พอผัดหอมแล้วก็เติมน้ำนะคะ หลังจากนี้เราก็ใส่ปลา เราจะใส่ไข่ปลาก่อนนะคะ ไข่ปลาเลย ปึ๊บ ห้ามคนนะคะแม่อองจะปิดฝานะคะห้ามคนนะคะ ปิดฝาค่ะ ค่ะหลังจากใส่ไข่ปลาไป2 นาทีแล้วเราจะมาเปิดดูนะคะ นาน ตอนนี้เราจะใส่ปลาตามนะคะรอบนี้ใส่ปลานะคะ พอได้แล้วเราก็ใส่ปลาเลยนะคะ ไข่ปลาเขาเริ่มสุกแล้วเราจะใส่ปลาเลย คือไข่ปลาเนี่ยเขาจะสุกยากกว่าก่อนปลานะคะเราต้องใส่ไข่ปลาก่อน ถ้าเพื่อนๆจะไป ทำแบบวิธีทำให้ไข่ปลาสุกก่อนแล้วก็เอามาทำก็ได้แต่แม่อองเคยทำแล้วไม่อร่อยนะคะ เราต้องทำอย่างนี้ถึงจะอร่อยนะคะ ทำงี้จะอร่อยมากนะคะ ใส่ใบมะกรูดไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระชายนะคะกระชายเครื่องปรุงเรานะคะ กระชายอ่อนที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็พริกไทยอ่อนค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เป็นผัดพริกปลาบึกค่ะอร่อยมากนะคะ หากินยากนะคะเพื่อน เราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะให้เขาสุกก่อนนะคะ เปิดดูซิ สุกแล้วจ้าสุกแล้ว โอ้ ดูปลาสุกไข่สุก เดี๋ยวแม่อองจะชิมรสก่อนนะคะ ชิมรสดูเลยค่ะ อร่อยแล้วเพื่อนๆ แต่แม่อองว่าเติมน้ำปลาอีกนิดนึงเนาะจืดนิดนึงใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ น้ำปลานี่ก็ปรุงตามเราชอบนะคะ เค็มไม่เค็ม โรยด้วย ใบกะเพรานะคะ ใบกะเพรา ปลาบึกผัดพริกแกงนะคะ ผัดกระชายอ่อนก็เรียกได้ผัดพริกแกงก็เรียกได้เนาะแม่อองผัดปลาบึกผัดพริก ผัดกระชายอ่อนดีกว่าเนาะนี่ อร่อยมากเลยนะคะปิดฝาแป๊บนึงค่ะ ปิดฝาแล้วนับถึง30เปิดโอ้โห สุกแล้วนะคะพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะปิดแก๊สค่ะ โอ้โหน่ากินจังเลย แม่อองตักเลยนะคะ ตักเลยนะคะ นี่โอ้โห ดูสิคะ แม่อองตักเยอะใหญ่เลย ปึ๊บ นี่ อ้าวพอแล้ว